สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ กับช่องยายอ้อยมาแล้วเช้านี้นะคะ วันนี้เรามา ตักบาตรตามออเดอร์นะคะ พี่น้อง คนหนึ่งเราก็ทำนะ วันนี้เขาสั่งกุ้งผัดพริกเผาจ้า
วันนี้นักเรียนรอกันเบอร์เลยรถยังไม่มาเลย วันนี้มาสายใหญ่ อภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ ขอสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆ ให้ได้รางวัลที่หนึ่งหรือสามตัวตรงๆบ้างจ้า
ยังไม่ซื้อเลยพี่เอ้ย ปกติ เราจะทำทุกวันอาทิตย์เนาะพี่น้องตักบาตรทีเนี้ยพอดี มีเพื่อนๆบอกว่า ยายอ้อยตักบาตรให้หน่อยพรุ่งนี้ ถามอยากได้เมนูอะไร <coughs> ทีนี้เขาอยากได้กุ้งผัดผงกะหรี่ แต่ <laughs> ไม่กินผงกะหรี่นะเราก็เป็นกุ้งผัดพริกเผาอ่ะ ปรุงแต่งเหมือนกุ้งผัดผงกะหรี่อ่ะทุกคนแต่แค่ไม่ใส่ผงกะหรี่เนาะ ใส่แค่พริกเผาก็ไข่ สั่งยังไงได้อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ สั่งอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมจัดร้านกันเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็เช้าๆมาก็บ้านนอกนะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็จะไปได้ออเดอร์ก็ประมาณสัก 4 โมงครึ่ง ฝากร้านยายอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ